สบายดีเนาะมองมองหอดประตูใส่บ่อแดงมะนางแหวนอีดนั่นแหลประตูใส่อันนี้มองหอดเยอะมากมางมองหาหุมหมวกอ่โอเคเขาเ็นไปแคมคลองดอเนาะพอมาแหวนพอหอก่อนจะขังวไอ้มะนางมอแดาสุบหนาที่มดินมันน้ำกันบ่เคยมันไอ้ดินบ่เคยมาประตูใส่จักเถอไปมาแล้วเนี่คือมองหอดเบี้ยงส่วนไอ้ประตูใส่เิ่นกำลังปรับปรุงใหม่เนาะโอเค แปรงไก่อมุ่งือมุนนาม่อห้ขึ้นกาเก่านองมาหนคนอลไปไหนเนาะไปรบกวสถานท่งขีนเนี่ยมากรถไทยหุ่ก็มาหาที่เรามืเนาะไมยองเรื่องคนนี้ม่ยอมมาินดโกโอ้โหอยมางนีนะเจ้าเก่าเนาะแะแม่ผู้ได้หรอมาดินวัตถุาตร์มเนืนมากนี่หน่อยมันคุณินโมเขเคยมากหรอไม่ผ่านกมาไทยหู หอวเห่าเนาะหย่อนเด็กหยอนหน่อยอย่ังหลอกเนาะใส่สูดรบ้าสูดรบ้าแห่าเนาะหน่อยหน่อยห้องอย่างหลอกเดินเท้าเลยแหละและมันมีคนที่เขาปิดปรับปรุงคนกันหน่อยเป็นมือมันสาวมันจันทร์นี่เนาะเพราะว่าถ้าว่าไม่มีโควิด เพราะมันมีโควิดนี่คนไล้าอะไรอยู่เนี่ยนี่ื่วงโควิดแน่เขาเรื่องนี้ค็ทำเนาะงา้อห้เขาอนั่งนินพัพอนก่อนจะเข่าวดีวเขาจะเข้าไปแค่มคอเม่เบิ้งนอนงสัตว์กระเป่าเนี่ยไหนทีมงานของเขาครบที่มี่แต่บาวซพนาบมอมะกรับทีเยบอยู่เนาะว่าสามคนบรรยากาศเนาะแต่ก็โะว่าสองคนเพิ่นเออสามคนเพิ่นเหมน ข้าบอยากนน่จะกรูนอ้อคุณมีกระูดคุณคุณซ้อไม้คุณมาที่นี่เคยขายเยอแล้วเสือนี่จะเป็นเสือพันซื้พันแล้วโอ้ยอ๋้าวขอเบรกก่อนนะครับขาดกิ่นึงก็เห่าเอาอุ๊ค ไปคล้องทายหูมอาซึ่งยึดซึ่งอะไรก็เกมต่อไปตอนต่อไปเนาะเอากระไรเดินทางมาหอดนี่เนาะรถนเขาเดินทางมาหอดแค้มข้องเลยเนาะชิงานเขากำลังย่างเลาะต่อเนาะอานทุกคนหลายคน

ไท้ายเลยนะครัไปท้านอกไปตัวกระสือบางคนก็ถามมาเนาะว่าเออเป็นยังแมนบอแเมนข่าวแถบว่าวันที่ซีว่าอยู่ฐานโลกนาะมันบ่แมนเนาะอกที่ท้าพอหมดไปฐานโลนที่ยังอยู่นี่ยังอยังอยู่นี่แมนมันมันเป็นข่าวปลอมเนาะตัวนั้นมันบมแมนข่าวแถบเนาะโอเคโป๊ะเห็นเลยกระแซเนาะโป๊ะกับโเห็นเลยว่าเขาสางกระแสเนาะเพราะว่าเขาเพราะเขารุนแรงท่านไปเนาะที่หาที่พุที่เจ๊กคนนี้แต่เจ๊กถูจีนสิทด็ดไปแล้วเขาจังสท้ายความว่าจะการรุนร่วมให้เบิองอ่งนี้เนาะแล้ว ัดไปสอดหม่เนาะขอขอบใจไลายเนาะวัอนี้เราก็จะปิดคลิปสองตัวนนู้เฟมมาดีเนาะปิดจะไม่ผมก็รับเนาะี่อเอากับหักกอนเนาะยิงาก้อนเปลี่ยนไปเปลี่ยนอ่ะไม่เป็นปัญหาไป้เลยไดเลยไปเลยย่างๆครับปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกกินปลาหมึกปลาหมึกต่อ น้อยเนาะอย่างเราหปลาหมึกหาดปลาหมึกปิ๊กโอ้หาดปลาหมึกนี่ก็ได้อ้หาดปลาหมึกนี่ก็ได้เนาะปลาหมึกเนาะไปหมึกไปหมึกข้าวสองคนเนาะไม่ค่าใครเอ้ยนี่โอ้ปลาหมึกนี่เทาได้นีうう่แม็กปลาหมึกนี mm ่เทาได้น uh, ี discourse. ่ยมันมีนวดอายบิ๊กเอาเอาแจ็ตโตเอาตัวเอาแบบนี้บอ เจ้าเสียบีกบอลเหลืองเนาะอ่าคนล่าห้องนี่แน่นอนนี่ได้เสียบไปแน่ว่าได้สบายดีพ่อแม่พี่น้องเจอกับมาเมือกขอบคุณกันมาเน่าประพฤติคือติแเสบคือติแเสบเ่ามากินมังสูตร้อนเนาะพูดดีเลยเ่ามารอจี๊กับเชคทูบางแล้วเขาจี๊ทีมลิงไว้ให้เบิร์กเนาะโอเคเขาเสียเขาสี่ทีมให้เบิร์กมาเขาเคยมากกันแล้วแต่กินอยูเนี่ก็จีเจมยังแบบะทำโซ่พานาะเด้อ พอตัดตอนก็นอปลาให้ทุกคนกินเขากินหนาพี่ก้อที่ครูไทยหูบกอนตอนนี้ข้าวนอจะหนอยหุ่นนอเอฟซีโอไอยังอ้าวนอจนอยยังสีเดินทางอยู่นะยังไทยยังไทยมันแก้งหุ่นไปยังอยู่บางหุ no ่นยังแกลงอยู่ยังมาบนี้แก้งห้าชุดยังก้อน พราเายขาางวอล์กเลยเนี่ยเลาะเลาะเลาะออกคุณคคนร้ายขนาดอ๋อหานนะหังการกินมีร้ายเว้ยวใหญ่บอลไทยเนาะมันเหมือนารงานเนาะม่ขอเซกันเองไม่เบียงนะไทยกันเองกขาังถไทยคลิปอยู่เนาะทุกคนเาเบิรงเนาะกเห็นจะยังห็นวอกมาคอยเดียวกู้าไว้ในี่ส ใส่ใสเบิ่งคนตีโอ้ยบีบล็อกหมดแล้วไอหนึ่งไอหนึ่งมี่ไงไอหนึ่งมี่มีลูกสาวใหม่มาเบิ่งกี้จะนอนอาวาสี่ไเบิ่งกเนี้สดกไจไปีใหญ่แสงไหนเนาะถาม่งไงวะวันศีลไดลรอกวันี้ลอกักเลยวันนี้บรรยากาศเนาะคนย่อมสันไลนนีมันเป็นหอสวงบุญสวงเหือ ว่ายังมีไม่หลุดสำนึงเนาะบมทนามาอะไรคอดมืออายุราเนี่ร้อยกระทงนเมินมือออกพรรษาออกพรรษาเนี่ยชิประมาณวันที่สองเนาะวันที่สองของเดือนสี่ถ้าอยู่ไทยกับซีเมนเดือนที่สองปะวันเพ่งเดือนที่สองคือสิประมาณนั่นเนาะอยู่ทางวัดบานเ้องนี่เม่นอันนั้นเนาะถ่ายบิ๊กไงก็เนาะไปป้าบิ๊กไงเลยว่าถ่ายยาเป้าบิ๊กไงขึ้นก่อน เราจะเข้าถ่ายไปเถอะระนอยเือนระนอยเนาะว่าทีมงานเอบก็มีโอกาสจดนยางร้ายไปไหนว่าได,ได้ได้ถือคนไทยอยู่ตลอดเนาะเนาะเออข้าเข้ามาหอดวางเข้ากันยางทีมงานเขาเต็มบางตักเลาะลินแคมคล้องทายสตรีทเนาะทีนี้จะจีบว่าเกิน เราไปห้าเราเสือเสือเสือบันพีเนาะจะได้ไอเสือมาได้เนาะมาเที่ยวนี่บทต้องไปเซียสเที่ยวเซียวยังเนาะบันพีนี่เ่็นมักย้อนเพ็ดมัาจะค่อยจะไปซื้อเสือเป็นเพ็นเป็นพีนโอ้พี่จะเจอกันเลยเป็นี้เราดูพี่เขาจะเก่งดูพี่เขาจะเก่งกันไปตีกันไปเปล่งล่างเลย ว่าเฮาใหญ่เยอะเฮายังมาคือเด็กหน่อยเพราะว่าเขาเกิดมาเขาเคเห็นกระตูนอะไรนี่ดีๆคุณท่อเลยเบิ่งเมื่อกติดใจผู้ใหญ่เด็กน้อยครับเบิ่งได้แม่นเลยพ่อบอกวันพีชนี่เฮงผู้ใหญ่เฮงเบิ่งหลายโอ้คอลลักสันคอลลอกสันดื่มไปขอลลักสันเอามีห้องส่วนตัวเขาจีซื้อมาสะสมโอเคขอมีนะโอ้ยวันนี้ถ่ายรีวิวซื้อของแท้นะมีโรบินล้วก็บักดูฟี่ของแท้เลยของบิงแดนเนี่ยซื้อกันดอกกันดำโอ้กันดำจ้องสีใส่กันดำเออพี้ซือสุดก็คิ นอนข้าว <anto> <laughs> ันเกาอยู่ตเป็นย่างนอนเป็นมุกเกินเป็นมุกมากินมากินโอ้มาวบันเกาย่างเกี่ยวไปงอมานี่หาขคลายโทรศัพท์ยังมีเบิร์ดเลยคล้ายก่อข้ายเกือเก๋อยังกาะันไ่จังบนี่เกือผุ้หญิงนะครับนี่งมจันไอ้เบจะบอกพอถาน มาเนี่ยมไม้พุ่งมไม้พุ่งม่อวานเนี่ยโอ้โหเสือมันเสือผู้ใส่จั่ไม่มีนะเสือมีเสือผู้ใ่มี่ยยังาะไปต่อเนาะจะให้คุณแหมไม่ได้ถายนะเปจะไดยันดกระสีดมากเกินไปวะ เข้าซื้อเข้าโมมีแนบบอ่ะนะเข้าโมเ้าจะเสิรงดยในการใหเาคอก็เ่อนเทนะมัวสั่วล้วนะอยงนึงกัยาิดิดกับซีนอีกเนาะาไกลมึงนึงก็แม่นี้เะฮะนอเ้ามอย่างงานหล่ออยู่กัทีมงานเขามเขามีหกแมนพวกซีเอลนอ่เครื่องเล็กหน่อยก็คล้ายเครื่องเป็นจุดใหญ่เลยนะหาหล่อคือเเล็กหน่อยปุยใหญ่มีั

หานี่โมันเคยมาติตุดปีหนู้นวหานีแป้งหยียนจะมาแปง้งไม่ยังอับสอแปง้งอ้าวเอฟซีมา่โก,ก่ตีายกตีง,ง่ายเลยก,กินง,ง่ายนะส่วงนี้ ึกจอกล่องเซนานี่ยให้เอีพีเคมนี่ยเอานี้สาดนเอาขึ้นอาคลิปาับนจกอยู่นนี้ยังเดินยังเดินในกันอยู่คิปานี้สามสหกน้ังเล่นใช่นมกิตตี้เอลซ่าเลือกใให้เลือกสุดหนาเ็นเพราะว่าเอลซ่าโอเบมีลูกเว้ยลูกเน่หน่อยมันก็สัใหญ่สักก็นอยครับ เมาเสือเสือที่เ่าอยากได้เครื่องที่เ่าอยากได้เราเอาไปเมามาแล้วเนาะอสื่อตัวหนึ่งเนาะหัวแข่งหน้อนใส่เขาใส่หน่อยขางไในแหละเนาะคนเต็มเหี้ยไปน้ำท่าแล้เนาะเหี้ยไปน้ำท่าเลยมาเหลือกเบื้องของบทไหนสื่อเครื่องเนาะ หารแต่ละกี่ปอมเนีกี่ปอนซาบ้เนาะซาบัมีเรืองของเฮามีเสือบันทีดมาแง่งเสือบันทีตรามาอยู่ใส่โอโอใส่เล็กน่อยือหายโอเมื่อยแล้วห่อนคไหน่อนจห่อนแห้งมันหรส่วนนี้นอโอยเดี๋ยวหไปจนั้นยางไปยืนอยู่บนคนบินอยู่แถวหางรถกีไก่ยังเย็นสบาลรถไก่บนรถเย็นอันนี้เด็กติดว จะน้อยไมนอย่างออกไปต่อเนาะวทีมงานยงไปก่อนบิดไงยาวไปก่อนเดอเดี๋ยวมนี่ยนเสี่ยน้อยน้อเดินทางไปวิดไงออกไปก่อนคนถึเนาะยังยู่เบอ่งเนาะปวดดยู่บวาเมื่อยนอนแห้งเห็ุษผู้าเฮ็ดเฮ็ด้สษวเลยสิดีขึ้นเฮ็นเฮ็ดุ้าวเลยสิดีขึ้อดีเลยไปตาคนร่มตางเย็นเย็นื่นใกล้ๆห้างจะโคต ยงสีเย็นน้อยเนาะเบิ่งหนองเบองงกกอนไปยางไต่อสามคนมาไ่ดีมันิดมีกันเต็มเดี๋ยวกัเสีแล้วเนาะยางนองเป็นวิเปนเวียดฟากรเาวาทางหนองเอาหอนจเบิ่งดี้ว้มนอเปียดเบื้เถื่อทางหลังหอนี้ดิหอนีดีเข้าก็ยังเข้ากัยังบวว้กันหอนี้ดีีเข้าัใสสแค่นา คือวเพื oh, there? There, no. so s <S ่อนนี่ยคือมมีก็ไซเสอแครยาวน้ออเนี่ยมัิันได้ปะิมรถนเียวตัง้์เอาเอาเนซิมบัติั่ซิมคตได้กว่าน้อยน้อยเนีหัวั น้อโอ้นี่กระซิบขนาดวเทีนี่ออไดนพี่ยางข้างนี่รุดยังห่อไรตัพน้าทางลังจะน้อยเนาะย่างหอเที่นี่เหืนหงอนแี่ยอยู่ดิอายืนยุกตอนย่างตามทางรถสวนไกลเขาเนี่ยไม่เซื้อวัจยิน รถขีรายมากมันก็เย็นวิววิววิวแห้งกว่ากันเว่าคนมันไลยมันเอาวันนี้ห่านเขาใส่หลอกไฟเขาไม่ได้หามเกงห่อนี่เนาะเขาใส่หลอกไฟจะหน่อยเอเมนยางไปหาจิ้งหน้าพวคนจิ้งจ้าดีใจฮ่าบนอันไหนเนี่บนบนนัดกันวะบนห่าบนเย็นเย็นเนาะเขายืนแท้าไหนดีวะลงลงเลยลงลงนี่แหละ นั <molec> on, ่งนี่ยิงอยู่นี่กรไรอนบอกเอาะเจาเขาอยู่ใกล้อยู่บ่ใกล้อยู่บ่อยู่นี่ใกล้อยู่บออยู่แถวตู้เอทีเอ็มได้ไลนนี่นอรถบขดสายบอลเคยกินปลาหมึกข้าวตีเย่ยงเขากินอยู่เนี่ยปลาหมึกบอลทัยิงทอบกิตาอยู่บอลไหนนะบอลนะอยู่ตู้เอทีเมได้ไล่าอเลยเลย ว้าเนาะอ่านการกินเปิดกระี่เยอเรียบร้อยเนาะว้ยิ้วพยายาเนาะเดียวเทียวแล้วก็ทีมงานเาจะทยังหากันยกวงนี้ลงทางน้อยหนึ่งสินนามกันบมวมหอดเดอห้กินออกีนนาไปห้ากินนาก็เนาะยังมีแหงเนาะอยาน้าบยท่อข้าจีกูดคือว่าอเมซอนเมื่อยหอดไปรอบิกซีจนเมื่อยตีสื่อบอกซื้อาไปไแยซีมาหอดได้ <is> เวลามากูไว้หอดจูกนี้มาหอดก่อนเนาะว่ามันเกียด็นหอดก่อนเนี่ยปวดป้าปวดกระนางขาอยู่หัวแล้วน้องป้าเนาะได้หอกกันะสิเดินทางกลับที่พักรอเข้มข้องเหมือนมืออะไรหอดเนาะขุดไรทีมงานหอากับแยกกระจายกระจายกันมืออื่นแม่นทำภารกิจไัยมันเนาะแม่นบิ๊กใหญ่สิ ก็แม็กมาสเตอร์นี่มันสิเดินทางขี่ยนเมื่อปั๊กซี่เคฮาก็ยังสิไปกับน้องกูดแล้วก็ทั้งล้างโซฟาอีซังแล้วก็ปิกปอมยังนี่แหละไปนทำกันนี่ขอบใจร้ายที่ติดตามพวงเฮาทีมงานอ่าผมเคยใส่มองของพวงเฮาเนาะจนครูมือซะติดตามเบิึงรายการเคลื่อนไหวเพราะว่าล้างแจกต่อไปนี่แหละขอบคุณค่ะที่ได้ขามไปไทยเฮาเป็นบริปไปเนาะมีแต่สีคนไป พิกไงเนาะแล้ ah วก okay. oh, uh, yes, ็กูเนาะเพราไอ้เนี่ยใช้ต oh, oh, ื่นไปอย่าเลยเด็กๆจัชที่จะกระลุกเบอร์่าถอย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 เปนเหตุระเทื่อดนึ่งเนาะโอ้ยตดแตกอื่นตดแตกแตกเออนงี้ไอ้นี่มั่นอยู่ในรถเอาขาพิกคลิปเพียงตอนนี้เนาะเพราะว่าออกไปนี่รถมันสติีทไลด์ดีอยู่เียงจันทร์เนี่ยขุดมันมาดีแคมข้องไรกูจนอัดผู้ดังไปท้าเนาะพิกไงตดอัดในรถเลี้ยงกันคลิปใหม่บ๊ายบาย